สวัสดีค่ะวันนี้กิ๊กมาทดลองสบู่นี่ทำเองอันนี้คือ สบู่ ทำขึ้นมาเองนะคะ นี่ดูวิปครีมข้างหน้า ทำจากไอ้มะขามขมิ้นว่านหางจระเข้ แล้วก็ไอ้มะเขือเทศหัวไชเท้า มันจะช่วยลดจุดด่างดำแต่ก่อนนี่กิ๊กเป็นสิวเยอะมากแต่เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยมี อันนี้กิ๊กจะ โห ตรงนี้ก็เป็นสิวเหมือนกันแต่งหน้าล้างหน้าไม่ค่อยสะอาด แต่นี่ช่วยได้ อันนี้ช่วยได้ ทดลองมาประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วทำเองเนี่ยมันจะอันนี้คือทดลองเนี่ย หอมหอมขมิ้น คือฟองละมุนมากค่ะ เห็นไหมคะ ฟองละมุนมาก ที่ตั้งกล้องมันไม่ค่อย work